เห็ดปวกนี่เขาบ่ให้วางมันบอกเคล็ดลับคือ
ปลูกพี่น้องแม่น
อืม
อืม สิอีกเนาะ
อืม มีดเข้าเข้า ของอีโฟนะโอ้หน่อไม้นี่เด้อตอนซับม่วนอยู่
แม่นจ้ะ
ตอนคน
ตอนแบกเนาะ
อืม
หนัก หน่อไม้ก็คือ
น่ากินหน่อไม้
หน่อไม้ก็คือหน่อไม้
หน่อไม้ก็คือปานไม้อ่ะ
อืม
ไม่ใช่หน่อนางดินนะคะนี่เมืองน้ำห้วย หลายขนาดเนาะจนล้น วันนั้นก็ยังบ่มีน้ำแก่งอยู่
ปีนี้ฝน
ไหน
แรงนั่น แรง
เพื่อมีเห็ดปวกเนาะ
ใช่ แหมสับเอียงสูงค่ะ สับถิ่นค่ะ
มันเข้าอยู่บ่ มีดเข้าเข้า ฉันมักเป็นแหนงเนาะ
เออ โอเค
แกงกระแซบ
หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองก็โอเค
โอ้หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มหัน
อืม อืม
หน่อไม้ส้มต้องเฮ็ดอันนี้ต้องเอาหน่อไม้ ต้องเอาไปหาอยู่โพนสวรรค์นะนะก็จะเอิ้นหน่อไม้อย่างไผ่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่า ตกใจมักยางแตก
นี่ดีคือจะว่าพระเจ้ามาหา พุ่นเด้เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้
กันบ่เห็นกันบ่ฮอดเด้เฮ้ย
จับสไลด์ไปเลยโตโตน้อยมันบ่ตกละเฮ้ย
<laughs> บ่บ่บ่ปานนั้น
เสือกันนี่เฮ้ย
โตได้ไปงมเอากันอยู่ใส่บัดนี้
<laughs> พูดเลยเฮ้ยแม่น้ำโขงพูดเลยเฮ้ย
ขึ้นอืดเพิ่นบ่ อืม กันขึ้นอืดเพิ่นแล้วเนาะ
การสิไปคุบเอาตัวอยู่แม่น้ำโขงพูดเลยเฮ้ยลงเอาหน้าหนาหน่อบักใหญ่เด้อเฮ้ย
บ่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 
อยู่บ่ขึ้นเนาะ
ยังเยอะแยะแต่เลยมีแฮง
แบก
เราจะซ่อมไปเลยมันจะได้ใส่เยอะ
จะได้ไม่หนักด้วยนี่นะเฮ้ย หน่ออยู่บัดนี้
มันหาแต่ออกเนาะหน่อไม้ก็ได้
อืม
อืม มาต้มพอดี
จิ้มแจ่ว ไปแบบยาวๆเลยบ่เอาหน่อไม้บ่เอามังมองป่าไปอันนี้บ่ปลูกบ่
อือ
เอาของกูบ่
อืม
มันสั่นเลย
มันสิเหี่ยเดี๋ยวไปได้ซื้อใส่มาอีก
เออแม่นเฮ้ยโตว่าวทื่อ เลิกอยู่บ่ดิ
โอ้ โอ้มึงเอามาโค
<laughs> มันก็ได้สำนีนะ ปาดเอาทำไม เอ็ดอรด
เสียมคือบ่เข้านี่
บ่เอาบ่ทันบ่
ใช่บ่บ่เอาให้มันใหญ่
เอาเท่าใดปะ
อ้า
เอ็ด
ถ้านอนนั่งดี
ใส่ ใช่ไหม
ใช่อยู่ มันขุดไม่ได้นะ
นางดิน
ฮะ
ฮะ
ขุดเอามันละ
แต่แต่หัวมันบ่
อืม ได้ ฮะ เราก็เอาเท่าที่เอาได้นี่แหละ
คุณอีกกู
โอ้เท่านั้นอีกฮะ
เนาะ
คนเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ถ้าจะต้มก็ค่ะ
แม่นบ่ บ่แม่นเรียบร้อยล่ะ
นะ
มันบ่มียุง เอาไปฝั่งโน้นพอแล้วฝั่งนี้
เราไม่เคยเรียกหาหน่อไม้ไม่ไปมั้ย
ขาวจั่วเลย
นี่อ่อน
ต้องแบบนี้
ๆนี่
ไหน
นี่ ขาวจั๊วะ
หนาเจี๊ยมาก
บ้างมาเจอ
อันนี้ก็คิดว่าเป็น
อืม
นางดิน ข้างบะ
อะไรฮะ
ยุงมาละ ฟาด ต้องอย่างนี้ เตรียมพร้อมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังได้คุบไปคุบเอาอยู่ไส
มักง่ายมันก็บ่เห็นเนาะ ตาเอ้ยบางเทื่อก็ได้ เขาต้องเดินไปทางคอกงัวเหมือนกัน
โอ้ ลงพูน
นี่อยู่เจนี่นี่
ของงวมเลย
น้ำใหม่งามมันลายงาม
อืม ก็คือลายฮะ
น้ำใหม่มันอยาก
มันก็คือกันเหรอวะ
เป็นแบบนี้มันเป็นลายของมัน ซอมแซมเลย
ทำแซมเลยใช่ไหม
หน่อพอดีต้ม
ต้มอย่างเดียวเลยเนี่ยเนาะ ป่าไหนมีกิ้งกือแสดงว่าป่านั้นยังสมบูรณ์นะคะเนี่ยเยอะมาก อือหือ
ใหญ่มาก
ใหญ่ๆเลย
เป็น เอฟ ซี เราอยู่
เป็น เอฟ ซีอะ
<laughs> นี่ก็เบลเลอร์เบเทอร์เลย
เราอยู่ใส่ เมื่อกี้นี่บ่ป้าขาวจั๊ว
อืม
ตกเขากล่องนะงอดงีดนะงอดเอา
ถ้ามันยาวก็ต้องซ่อมมัน
ชอบเอาแต่อันอ่อนๆเอาอันอ่อนทิ้ง
ใช่ อันอ่อนทิ้งอันแก่กลับไปให้วัวให้หมู
แกเอากลับบ้าน วัวชอบหมูก็ชอบ
ใช่
มันใช่ไหมล่ะ
เว้นหมากง่ายบ่นเนาะ
ไอ้เลิศละมักไอ้เลิศละมักเอาไปเคี่ยวเอื้อง นี่เป็นยอดเขืองนะคะเขาบอกว่าเอาไปแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้อร่อย ลองก่อนเพราะว่าไอ้มีแต่เอาไปลวกกินนะ แต่ว่าแกงส้มจะอร่อยกว่านะ ฝั่งนี้มันพี่สาวบอกว่ามันเป็นโนนนะคะ น้ำมันขึ้นมาบ่ฮอดเราเลี้ยงไม่ เยอะ หน่อไม้ก็เลย ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่เลย ไม่เหมือนฝั่งที่พวกอายหาประจำ อันนี้คือตาของเพื่อนนะคะ ตาของไม้ไผ่ ตัดออกมานี่บ่เหลืออย่างนี้ บ่ได้กิน ไปอย่างหัน เอาไปจักตอกบ่
แม่น ขึ้นหมดละ คนแบบเข้ามาเนาะ
ไกล
เสียดายมันกินได้อยู่
กินได้
ยังไงมันก็อ่อนอยู่
อืม
แล้วก็เอาไป
แกงตัวนี้
<laughs>
ยุงเริ่มชุม มันอยู่ในที่มืดแล้วเนาะ
แต่กี้หันไม่ได้มีอย่างได้กินเนาะมีแต่หน่อไม้
มีแต่ของป่าเนาะกระปงกระปอมปลา
ไม่มีอาหารอีก แกงซื่อๆนี่นะ
กิน เดี๋ยวนี้สมบูรณ์ได้อยากกินเด้อแกงหน่อไม้ซื่อๆ
กระดูกหมูซะอีกเนาะ
อืม บุกระดูกหมูปลาหมึกแห้งเนาะ
อืม
ตีนไก่ อืมได้การ
นี่ก็ซ่อมมาแบบนี้
จะได้ไม่หนัก
ใช่แล้ว
แป๊บเดียว เมื่อกี้นี่เก็บไว้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ว่าบอกว่าเด้อหาหน่อไม้ตอนตะเวนตกดินเนี่ย
โอ้โห
ไม่เห็นมันมืด หน่อไม้
หน่อขาว หน่องามสวยที่
จะสวย อะไรแค่ พี่น้อง เบิ้งข้าเจ้าเอาเห็ดปวกอยู่นี้ เมื่อเช้านี้นะบ่แม่นบ่ เห็ดปวกอันนี้เด้อนี่นะปวกจิกอันนี้เรือเขาเนาะ
อืม
นี่เดี๋ยวเพิ่งวางมิกกี้นิดหนึ่งหมดหวังไป หมดหวัง พอเขาจะเหยียบกระทือทิ่มหมด
โอ้ยดอกสวยสองดอก
เอาตัวนี้ก่อน เห็ดปวกนี่เขาให้วางมันบอกเคล็ดลับคือ
ปลูกพี่น้องแม่น ใส่ตะกร้าเลย
ห้ามวางใส่ดินมันจะไม่เกิดแต่ก็เป็นความเชื่อเนาะ
แล้วแม่นอีหลีเลยล่ะ
แม่นบอก
มองใดที่ว่างน่ะมันบ่เกิดอีก
อันนี้คือมันเริ่มแก่แล้วนะทุกคน
ใช่แล้ว มันออกไม่ที มันออกไม่เยอะ
แล้วก็ไม่มีคนมาเลาะเพราะมันออกไม่ถี่ อืมขาแข็งแบบนี้ได้ไหม โอ้มันยังมีอันน้อยอยู่ที่เขาต้องคานหา
ตามสบายเลยเด้อ
<laughs> มาหับเด้อ
ตามสบายเลย
ไปก่อนเด้อ
ทานไปเลยเด้อ
เอาจากแล้วเพื่อหมานปหมูเด้ เดี๋ยวตัดขูดเอา
อืมอืม
ยุงบ่
จำนี้ไหมเนาะไอ้ปวก
อืมพอดีแกงสำเนียงเนาะ พอได้ใส่
เอาอย่าดอกมันนะ
ใส่
ดอกจุ่ม
บ่ได้ หนึ่งดอก สำเนียงแม่เนาะ
อืม
นี่นี่มาตรงนี้สิมันกำลังออก นี่ตรงนี้ นี่ หัวกระสุน กระสุนออกเมื่อกี้
อืม
เขาก็เลยบ่เห็น เอาเสียมปริดเอานะทิพย์ หันอีกดอกหนึ่งอ่ะพี่คนสวย
อืมขนาดในหัวกระสุน
นี่ แม่นปะ
แม่น
อืมแบบหันนะแม่เฮ็ดคือแบบอยู่ จังหวัดทาง สาวนี่ลุยหนนะ ขายาวได้ของเขาของเขาเด้
ปลูกไฟเนาะ
ทำนี้พี่น้อง
ปลูกไฟ
อันนี้คือเขาบ่เห็นได้เนี่ยเนาะ
อืม
ใส่ทิพย์ นี่เดี๋ยวมันมาแต่ใส่ขาตัวนี้
เอาไปเอามาเสียบไปเสียบมาไปเหือบ่ เนาะ
เขาเพิ่งมาเอาเมื่อเช้านี้หนึ่งจะพักเอา หน่อไม้ ลูกยุงเนาะบัดนี้ ยุงกัดหอนหู สับตรงนึง
เอาตรงนี้ เพื่อ
<laughs> เราก็ว่าเล่าและฝีมือ
เพื่อ นี่
นี่ได้การตัวนี้
มีการตัวนี้
เออต้องแบบนี้นี่นี่มันต้องเอิ้นว่าโปรโปร
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ว่าเพิ่นแล้ว
กระตอด
มันเป็นตะต๊อดเอา
กระตอดคือตาใช่ไหม
ใช่แหนงตาแขนงตา นี่คือนอละเอ้ย
อันนี้คือ
นาง
นางดินแหละ
นอนนะ นี่คือนอนนะ
ขาวจั่วบ่
จุ
อ๋อ
ยังไม่อยากเข้าไปเลยนะ
ใครจะมันบรุษตัวหันเข่าแต่รุด ของอีโฟนะโอ้ อะแบกลูกพี่ <laughs> ไปตำป่า อืมงงสุดยอดเลยตรงนี้เนาะ เมื่อกี้คือยังบ่มี
ใส่ ใกล้ค่ำแล้วไง อืมสับ บ่ได้หอดใส่ซ้ำ
ได้แค่ปลายบะ ไหน ได้อยู่แต่ไม่เท่าไรโอ
หมุนเลย โอ้
้หมานหมานเนาะ
จ้ะ
คนนี้ยากริ้ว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 ยุงกัด ภาษาหน่อไม้มาจากโมง
ไปหาหน่อไม้มาบ่ายสาม เบรกเนื้อซี
แบกมือ
มันออกหลายแน่ยามนี้ฝนตกดี
เนาะกินกับว่าท่านเพราะง่ายๆผู้ใดมาหาก็ได้เนาะเขาไม่ได้หาแบบ
อืม
โหดอะนะ
ก็จะหาแต่พอกิน
อืม
กะว่าได้พอกินแล้วก็มื้อ
เบิ่งความยุงพี่น้อง ได้สิอยากมา นอกจากคอยกับพี่คนสวย
ใจบ่มักอีหลี
อย่างก็ได้
อืม
เก็บเอามาเห็ดเพาะให้เต็มอยู่ นี่นะคะทุกคน ได้เติบหนึ่ง
แม่น
หนึ่งตะกร้า
ใช่แล้ว
กับ
สวย
หนึ่งถุง แบกเอาเจ้าบันนี้
ๆอืม
อันนี้แหละผู้ใดสิเป็น
เอารถมาหับเอากูนะ
ไพ่สิเป็นบะแบกไม่ ถ้าบ่มืออีเลย
เอารถมารับเอากูหน่อยดิ
นี่นะคะป่านี่แบบหน่อไม้เยอะมากป่าคลองงัวนี่ค่ะ
แม่น
แก่ๆกับนาตาเลาะ นี่เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ